ด้วยความผูกพันกับธรรมชาติค่ะทำให้ศิลปินคนหนึ่งนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนะคะ ที่เลือกนำเสนอในรูปแบบที่เรียบง่ายและใสซื่อค่ะ ก็ทำให้เห็นว่างานศิลปะนั้นไม่ต่างอะไรจากธรรมชาตินะคะนำมาจัดแสดงในนิทรรศการโลกของภุชงค์ค่ะ
ต้นหมากสูงใหญ่ที่ยืนต้นอย่างแข็งแรงในแต่ละวัน พระอาทิตย์และพระจันทร์ที่สัมพันธ์กันกับธรรมชาติ และต้นไม้ที่ค่อยๆเปลี่ยนแปลงเมื่อเวลาแปรผันไป คือผลงานจิตรกรรมของณรงค์นาคาที่ได้มาจากการเฝ้าสังเกตธรรมชาติใกล้ตัว และความเชื่อมโยงกันของสรรพสิ่งบนโลก การได้อยู่ในพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์อย่างสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเป็นเวลานาน ทำให้ศิลปินวัย สี่สิบเจ็ด ปี ตั้งใจนำความงามตรงหน้าที่หลายคนมักมองข้าม มาถ่ายทอดลงบนกระดาษและผืนผ้าใบ ผ่านจินตนาการ กว่าร้อยผลงานที่ทุ่มเทสร้างสรรค์กว่า สี่ ปี นำมาจัดแสดงในนิทรรศการโลกของภุชง
โลกของภุชงเนี่ยมันคือมันมันจริงๆมันคือภุชงเนี่ยมันเป็นใครก็ได้ใครคนหนึ่งก็ได้เพียงแต่ว่ามีมีจินตนาการแล้วก็มีมีมุมมองมุมมองหนึ่งไม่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 อาจจะไม่ใช่ผมอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นเป็นท่านทั้งหลายทีนี้เพียงแต่ว่ามุมมองของใครเป็นยังไงทีนี้เราเรามีโอกาสได้อยู่ได้อยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของของป่าโชคดีแต่ก่อนผมเคยเคยได้อยู่สวนผึ้งอยู่สักพักใหญ่ๆมันก็ได้เห็นได้เห็นความเป็นเป็นเป็นพื้นที่เดิมของมันเนี่ยรู้สึกว่าเราเราเนี่ยเป็นแค่ตัวอะไรนิดเดียวจริงๆในโลกใบนี้
คือจริงๆแล้วธรรมชาติที่ออกแสดงแสดงออกมาในภาพของภุชงเนี่ยผมว่ามันเป็น ธรรมชาติที่ดูง่ายๆนะครับ แต่บวกกับความฝันที่เป็นเกี่ยวกับพระอาทิตย์เกี่ยวกับสัตว์นะครับเกี่ยวกับก้อนเมฆหรือเกี่ยวกับพระจันทร์เนี่ยอันนี้เป็นความฝันแต่ต้นไม้ใบหญ้าอะไรเงี้ย ผมว่าดูง่ายๆเป็นอะไรที่ สบายตาดี
ภายในงานยังมีภาพวาดลายเส้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นภาพวาดลายเส้นของพระอาทิตย์และพระจันทร์ค่ะ ซึ่งก็เปลี่ยนไปตามข้างขึ้นและข้างแรมนะคะ ซึ่งก็วาดได้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะว่าถ้ามีกระดาษใบหนึ่งแล้วก็มีปากกาสามสีนะคะ ก็คือสีแดง สีดำ แล้วก็สีทองก็สามารถสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้แล้วค่ะ ซึ่งศิลปินก็นำภาพสเก็ตชุดนี้นะคะ ไปสร้างสรรค์ต่อยอดเป็นแอนิเมชันอีกด้วยค่ะ ศิลปะที่สร้างสรรค์อย่างเรียบง่าย โดยใช้เทคนิคการวาดเส้น รวมถึงการนำวัตถุปลายแหลมมาขูดขีดลงบนภาพ เพื่อเผยสีทองที่ซ่อนอยู่ภายใน สื่อให้เห็นว่าศิลปะนั้นไม่ใช่เรื่องยากและไกลตัว เช่นเดียวกับธรรมชาติที่เรียบง่าย บริสุทธิ์ และพร้อมเปิดกว้างให้ทุกคนได้เข้ามาเรียนรู้ ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในแต่ละวันของธรรมชาติ ทั้งกลางวันและกลางคืน ข้างขึ้นและข้างแรมต้นไม้ที่เติบใหญ่หรือเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ยังสะท้อนสัจธรรมของชีวิตที่ทุกสิ่งล้วนอนิจจัง
แน่นอนเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันมีการเจริญเติบโต ทีนี้มันก็มันก็จะมาตอบกับเราว่า ทำอะไรก็ได้คนเรามันก็ต้องเจริญเติบโตงดงามขึ้น นะก็อยากจะเหมือนเหมือนกับเหมือนกับเป็นบอกลึกๆไว้ในไว้ในไว้ในในชิ้นงานแต่ละชิ้นก็ถ้าสังเกตนี่นี่ก็จะดูว่าไอ้แต่ละต้นเนี่ยมันก็คือต้นเดียวกันนี่แหละแต่ว่าโอเคมัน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 ต่างกันด้วยเวลาก็โอเคมันอาจจะยืดขยายบ้างหรือว่าถูกตัดให้สั้น ก็ แล้วแล้วแต่ใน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 ช่วง
เป็นเทคนิคที่จริงๆก็เป็นเทคนิคง่ายๆไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะฮะแล้วก็งานก็เป็นเหมือนงานนาอีฟซึ่งเป็นงานที่เป็นบริสุทธิ์แล้วก็ดูเป็นอะไรที่เป็นฟันๆแล้วก็แสดงออกอย่างตรงไปตรงมาสีสันก็สวยงามนะฮะก็สังเกตได้ศิลปินก็จะใช้ เรียกว่าวัตวัตถุดิบรอบๆกายนั่นแหละมามาใช้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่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 ถูกและก็ที่มันมันควรจะเป็นอยู่แล้วฮะ
ตลอด สิบห้า ปีที่สร้างสรรค์งานศิลปะ ณรงค์ได้ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดผ่านงานศิลป์ ก่อนผันตัวมาเป็นครูสอนศิลปะที่โรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์ สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นใหม่มีใจรักในศิลปะ การจัดนิทรรศการเดี่ยวครั้งที่สองนี้ จึงเป็นอีกช่องทางในการส่งต่อความสุข และหวังให้คนในสังคมหันมาใส่ใจธรรมชาติรอบตัวมากขึ้น นิทรรศการโลกของภุชง โดยณรงค์นาคา จะแสดงถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ที่ ดี โอ บี หัวลำโพงแกลเลอรี่ ถนนพระรามสี่ แก้วตาเกตบึงการ ThaiPBS รายงาน
Bring me to my knees.